สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิ vip นะคะ เช้าบ่ายค่ะทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันจันทร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะแยกรอบเช้าและบ่ายเนาะค่ะทุกคน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ทุกคนพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ ยี่สิบห้า จะให้เด่น แปด และ เจ็ด มา ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด เด่นมา เจ็ด ทุกคนจะจับคู่หลุด เลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุดรอบบ่ายก็หลุดรอบบ่ายจะให้เก้าและแปดมา สาม สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ มาเข้า เจ็ด ของรอบเช้าทุกคนทุกคน เมื่อใดหลุดดีก็หลุดดีได้พี่น้องเมื่อใดบ่เข้าก็บ่เข้าเลยนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนเราไปดูวันที่ ยี่สิบหก กันนะคะ ว่าท่านจะชอบหรือไม่นะคะ ทุกคนชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านพี่น้อง แนวทางก็ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านว่าท่านจะตามต่อหรือท่านจะหยุดนะคะ ปัจจัยเป็นของท่านเอง ใจเป็นแอดมินแค่เป็นแค่ผู้วางแนวทางนะคะสำหรับรอบเช้าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นสามและสองเรามาดูคู่ความน่าจะเป็น สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม แปด แปด สาม สอง สาม สาม สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง จับให้เหมือนเดิมนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นคู่ เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ สอง แปด แปด สอง แล้วแต่ความชอบเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งทุกคน สองค่ะ สอง สาม สาม สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สองแปดแปดสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ ประมาณนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นกัน วันนี้ เอฟ ซี ค่ะเลขสองเบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ ตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันพอดีเลยทุกคน มาดูนะคะสามสองสองหนึ่งนะคะ ทุกคนสามหนึ่งหนึ่งสาม สองสามสามสอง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 หนึ่งหนึ่งสองสองกับหนึ่งรอบบ่ายสองสามสามสอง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 หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสามสามหนึ่ง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นรอบเช้าสามและสองเด่นประจำวันสองและเจ็ดเป็นสาม สอง สอง สาม สาม เจ็ด เจ็ด สามติดคู่ตัวเด่น สาม สอง สอง สาม สองค่ะสอง สอง สอง เจ็ดติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นด้วยสอง สองนะคะสอง ศูนย์เจขีดผิดขอโทษขออภัยนะคะ แล้วแต่ความชอบพี่น้องเป็นเลขศูนย์ประจำวันนะคะ สองกับหนึ่งและสองกับเจ็ดก็เหมือนกันสอง สอง สอง เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นสอง สองติดเลขเบิ้ลประจำวัน ติดเลขเด่นประจำวันสอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สองมือว่านนี่ก็มาแล้ว ถ้าพี่น้องบ่มักตัดออกเด้อค่ะ รอบเช้า รอบบ่ายนะคะหนึ่งค่ะหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะคะ ติดคู่ตัวเด่นหนึ่ง สอง สอง หนึ่งประมาณนี้นะคะทุกคน ชอบตามต่อได้ยาวๆนะคะสีขาไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เหมือนเดิม สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะ สำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชควันหมานสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ